สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลด้านการเกษตรครับมุ่งเน้นการยกระดับเกษตรดั้งเดิมให้เป็นเกษตรสมัยใหม่ด้วยแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ครับรวมไปถึงนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกและการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรเพื่อยกระดับรายได้ของเกษตรกรครับโดยให้ความสำคัญในสองประเด็นหลักด้วยกันครับคือ หนึ่ง เกษตรมูลค่าสูงทั้งในเรื่องของ Smart Agriculture เกษตรแม่นยำการส่งเสริมด้านการเพาะปลูกและการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรครับ สอง การทำเกษตรแบบยั่งยืนที่สอดคล้องกับทิศทางของโลกในปัจจุบันครับโดยให้ความสำคัญในเรื่องของการเกษตรที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้วย บี ซี จี Model และคาร์บอนเครดิตรวมถึงลดการเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ครับและสนับสนุนให้เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาในภาคการเกษตรให้มากขึ้นเพื่อต่อยอดขยายผลด้วยความรู้ความสามารถและแนวคิดใหม่ครับที่จะช่วยยกระดับภาคการเกษตรให้ก้าวทันเทคโนโลยีและตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยทุกหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานในเชิงรุกเพื่อสร้างภาคการเกษตรของไทยให้แข็งแกร่งและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นต่อไปนะครับและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ